สวัสดีครับ ทุกท่านวันนี้ก็ พามาดูต้นไม้อีกแล้วครับต้นไม้ข้างบ้านนะครับ ก็ เดี๋ยวจะหาว่า ผมปลูกอะไรก็ขึ้นงามไปหมด เพราะเอามาให้ดูแต่ละอย่างละอย่างนี้ล้วนแต่ ออกลูกออกดอกออกผลสวยงามหมดเลยนะครับก็จะหาว่าเออ เก่งปลูกอะไรก็ขึ้นหมดไม่ใช่แล้วครับ ไอ้ที่ ไอ้ที่เอาไปให้ดูนั่นน่ะก็คือเลือกเอาเฉพาะที่ ดีๆสวยๆงามๆไปครับ ไอ้ที่ไม่ดีจึงไม่ได้ให้ดูครับ วันนี้ก็จะพามาดูครับ มีต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สั่งซื้อมานะครับ ต้นไม่ใช่ถูกๆนะครับต้นนี้ มะพูดนะครับมะพูดใบด่างมะพูดหวานนี่ครับต้นอยู่ข้างหน้านี่ครับ นั่นนะครับ ต้นนี้ก็ ราคาต้น เขาขายพันสองก็พันหนึ่งนะครับ แล้วค่าส่งก็เอาสองร้อยก็รวมแล้วเป็นพันสองนะครับ ก็คิดว่า ปลูกไปแล้วน่าจะรอดครับแต่ที่ไหนได้ครับเรียบร้อยหายแวบไปแล้วพันสองครับ ตอนซื้อมาก็สดชื่นแจ่มใสดีนะครับ ดูท่าไม่มีไม่มีวี่แววว่าจะ แย่เลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับคิดว่าจริงๆคิดว่าไม้พื้นเมืองนี่น่าจะปลูกง่ายนะครับ แต่ต้นนี้ หลังจากปลูกไปได้ สามสี่ เดือนนะครับก็สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ใบแห้ง ทีแรกปลูกครั้งแรก ผ่านไปสักเดือนหนึ่งก็แตกยอดมานะครับเนี่ย แตกยอดมาใหม่นี่ยอดใหม่นะครับยอดใหม่นี่นี่ก็ยอดใหม่ ผมก็ใจชื้นแล้วครับนึกว่ารอดแล้ว ยิ้มแล้วที่ไหนได้ครับ พอใบใหม่ออก ใบเก่าเริ่มร่วงครับเนี่ย ร่วงจากกิ่งนี้มาเลยเนี่ย ร่วงแล้วก็ค่อยๆเหี่ยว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  ลามไปทั่วต้นนะครับ จากข้างล่างขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดก็เรียบร้อยครับ เสร็จทั้งต้นนะครับ เหลือแต่ซากอนุสาวรีย์เนี่ยครับ หายแวบไปแล้วพันสอง แต่ก็ไม่ยอมแพ้แล้วครับเดี๋ยวต้องไปหามาใหม่ เพราะอยากได้มานานแล้วครับไอ้มะพูดเนี่ย จริง แต่ก็หายากนะเขาก็เลยขายแพง ต้นนี้เป็นต้นกิ่งทาบ เรียบร้อย ไปเสร็จแล้วบ๊ายบาย ตอนปลูกก็ปลูกปกตินะครับมันทุกครั้งนะครับ นะ ปล่อยหญ้าคุมไว้รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกเล็กน้อยนะครับ ไม่นึกว่า จะเสร็จ เรียบร้อยไปนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ